มีน้องคนหนึ่งเพิ่น inbox มาหาฉันเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเลี้ยงลูกอยู่ห้องเช่าแบบนี้คือกันเพิ่นก็กำลังสิคลอดลูกจังซี่นะเพิ่นบอกว่าคุณแม่มีวิธีแบบว่าแบ่งสรรเวลาจังใดเพราะว่าแฟนหนูก็ไปเฮ็ดงานหนูก็ต้องอยู่ห้องเลี้ยงลูกจังซี่นะหนูย้านหนูบ่ได้กินข้าว <laughs> มาเอื้อยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปนี้แถมยังมีคลิปให้ลูกเพจเบิ่งพร้อมค่ะเอื้อยก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่คือเก่าเพราะว่าหยังติตั้งแต่ยังบ่ทันได้คลอดก็ตีสี่ถึงแม้ว่ากลางคืนเฮาสิหลับๆตื่นๆตื่นมาก็สิมาปั๊มนมรอบสุดท้ายหมายถึงรอบสุดท้ายของมื้อวานเด้เพราะว่าเริ่มรอบแรกก็สิประมาณเก้าโมงของมื้อนี้จังซี่นะหลังจากปั๊มนมแล้วแล้วตื่นมาก็สิไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่หลังห้องแล้วก็เตรียมตัวส่งก้อนแก้วก้อนคำไปเฮ็ดงานเวลานี้ดินแดนก็สิหลับดีคักเพราะว่าหยังติตื่นมาเล่นตอนตีสี่ตอนแม่ปั๊มนมพร้อมแม่ค่ะ <laughs> แม่ก็ปั๊มนมวนไปผมก็ดูดนมวนไปแล้วก็หลับไปพร้อมๆกันบ่แม่บ่ได้หลับพอดินแดนหลับแล้วอ้ายก้อนแก้วก้อนคำออกไปเฮ็ดงานแล้วฉันก็สิล็อกหน้าห้องไว้อย่างดีแล้วก็สิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้หลังห้องก็สิมาหาล้างถ้วยล้างชามล้างขวดนมแต่ระหว่างที่เฮ็ดเธอก็อย่าเพิ่นเด้อหญิงย่างออกไปเบิ่งอยู่หน้าห้องเป็นระยะค่ะเทื่อละ สามสี่ นาทีย่างออกย่างเข้ามันอยู่แบบเนี้ยจนทางเป็นโศกโลด <laughs> ห้องเฮาตัวพอตาล้างถ้วยล้างชามล้างขวดนอกขวดนมเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาหากวาดหน้าห้องพอดีกับลูกชายอ้าปากโคโวโคโวค่ะหิวพอดีเอาก็กินนมรอบสุดท้ายตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นเนาะก็เลยหิวกินรอบเช้านี่แม่ก็สิให้ข้าวเต้าเด้แต่ว่านางข้าวเต้าน่ะนางก็กินบ่เกลี้ยงเต้าดอกหญิงฉันก็ได้ปั๊มออกคือเก่าหลายคนก็สิถามน้องกินนมผงบ่จ้าน้องบ่ได้กินนมแม่บ่จ้ากินสลับปรับเปลี่ยนกันไปแต่ว่าตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็กินนมแม่นั่นล่ะฉันสิส่งนมผงแค่มื้อละรอบรอบละสองออนเพราะว่าหยังตินมผงมันได้ซื้อมาแต่โรงพยาบาลแล้วก็กินให้มันเบิดๆโลดแต่ว่าเอาจริงๆเด้อหญิงฉันปั๊มบ่สู้ดินแดนกินอีหลีเด้ตะกี้นะน้องมิวนะกินข้างนึงอีกข้างนึงฉันปั๊มได้เป็นสี่ห้าออนพุ่นน่ะได้เก็บสต็อกพร้อมแต่ว่านายอันนี้เด้อกินทั้งสองข้างค่ะหลังจากเข้าเต้าแล้วลูกชายหลาเพิ่นก็หลับคาเต้าแม่ก็สิเตรียมตัวไปอาบน้ำระหว่างอาบน้ำฉันก็สิบ่ปิดประตูห้องน้ำเด้ฟันก็ออกมายืนแปรงอยู่ข้างนอกอย่างที่พวกเธอเห็นนั่นล่ะเพราะว่ายืนแปรงไปนำเบิ่งลูกไปนำ <laughs> อาบน้ำฉันก็สิอาบน้ำต้มคือเก่าก็สิอาบน้ำต้มไปเรื่อยๆพุ่นละหลายคนก็สิแอบเป็นห่วงแม่นบ่แม่แล้วแผลแม่เดมันสิบ่ละลายมันสิบ่หยังบ่หญิงมันเซาแล้วแม่แผลคนอื่นนะจักมื้อเซาบ่รู้แต่แผลฉันน่ะ สามสี่ มื้อเท่าละเซา <laughs> แม่ใช้เวลาอาบน้ำประมาณ สามสี่ นาทีน่ะเสร็จแล้วก็สิมาทาครีมค่ะก็สิมานั่งทาครีมเฝ้าลูกชายแบบนี้ครีมที่เฮาใส่ก็เหมือนเดิมค่ะแบรนด์เดียวแบรนด์ดีแบรนด์นี้ไม่มีเปลี่ยนใจแน่นอนผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดก็สิใส่น้ำตบเซรั่มครีมฟูอิดนำกันเลยเด้ก็มีหลายคนแอบเป็นห่วงฉันฉันเข้าใจอยู่เด้ค่ะว่าเป็นห่วงเวลาฉันกินนั่นกินนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิท้วงแม่นบ่บางคนก็สิบอกว่าคุณแม่คือกินเผ็ดแท้บ่ย้านลูกท้องเสียบ่เอาจริงๆหญิงทางการแพทย์ทางคุณหมอเขาบ่มีทฤษฎีนี้เด้เขาบ่ได้ห้ามเด้ว่าแม่กินนี่หยังลูกสิเป็นจังซั่นเพราะว่าลูกกินนมแม่
พวกไข่พวกเคยพวกเนื้อสงเนื้อสัตว์จังซี้กินได้เต็มที่เลยค่ะเป็นโปรตีนอย่างดีแล้วก็ทฤษฎีที่ว่ากินอันนั้นอันนี้มันสิผิดกรรมผิดน้ำนมเฮาก็ต้องลองกินไปก่อนผิดก็แค่เซากินตั่วแล้วน้ำนมก็กู้ใหม่
เพราะว่าหลายคนก็สิแอบเป็นห่วงก็สิว่าเอาให้นมลูกคือบ่คลำกินแน่ขนาดฉันกินเนื้องัวยังมีคนว่าฉันน่ะเอาหญิงเอาจริงๆฉันอยากสิบอกว่าคุณหมอแนะนำเลยล่ะโปรตีนอย่างดีค่ะแล้วตอนที่ฉันคลอดน้องมิวใหม่ๆนะโอ้ยฉันกินอ่อมน่องควายพุ่นหญิงอ่อมใส่ผักอิหยังหูบ่ผักซี่ลาวผักอีเลิศค่ะแซ่บดีคักน้ำนมไหลหลัวไหลลวง <laughs> ฉะนั้นฉันเข้าใจอยู่ค่ะว่าโบราณเพิ่นว่าจังซั่นโบราณเพิ่นว่าจังซี่อันนั้นอันนี้แต่สำหรับฉันฉันเชื่อโบหมอค่ะ แต่ว่าก็บอกมาโลดบอกได้ฉันก็แค่จ้าละจ้าแล้วฉันบ่เฮ็ดนำคือเก่าฉันเป็นคนมักลื่นความคนหลังจากทาครีมแล้วแล้วลูกชายก็ตื่นพอดีฉันก็พาอุ้มไปหารับลมรับแดดอยู่ทางนอกแดดอ่อนๆเสร็จแล้วก็เอานางมานอนเล่นจักคราวเพราะว่าหยังตีนมคุณแม่เริ่มคัดเต้าแล้วพอตะปั๊มนมแล้วก็สิไปหาอาบน้ำอาบในให้น้องระหว่างอาบน้ำก็เสียพลังงานในการสู้รบปรบมือกับแม่ให้กากากก็กินนมลงไปแค่อ่อนนึงก็หลับนิดนึงหลับพอให้แม่ได้กินข้าวนั่นละหลังจากนั้นทุกๆสองชั่วโมงก็สิมีสายวิดีโอคอลจากคุณพ่อค่ะโทรมาตลอดเบิดมื้อ <laughs> ระหว่างวันก็สิมีหมู่ทยอยมาหาดินแดนอยู่บ่ขาดมื้อนี้ก็สิเป็นเก่งกาจค่ะก็สิมากับแฟนเพิ่นกับหลานชายเพิ่นนั่นล่ะขอบคุณที่พ่อเก่งเด้อครับที่มาผูกแขนลูกชายดินแดนก็มักแขกคักเด้ตอนแขกมานี่บ่หลับบ่นอนเด้พ่อแขกไปแล้วพุ่นจังหลับเสร็จแล้วแม่ก็สิมาหาเลือกชุดคลุมไว้เพราะว่าหยังตีก็มีหลายคน inbox เข้ามาว่าขอชุดคลุมต่อจากคุณแม่แน่ได้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ซักไว้เบิดแล้วก็กำลังเลือกกำลังคัดให้อยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วยังบ่พอคาวดอกหญิงรับสายวิดีโอคอลอีกคือเก่าแบบนี้ล่ะวนลูปอยู่เบิดมื้อคันรับช้าก็บ่ได้เด้เขาสิหงุดหงิดค่ะเขาคิดฮอดลูกเขา <laughs> ตอนนี้ลูกชายก็หลับยาวแล้วได้บาดก็สิหลับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยัน
นี่
สามสี่โมงผู้ได้ดินแดนก็สิตื่นมากินนมแค่เที่ยสองเที่ยแล้วคุณแม่ก็สิไปหาซักผ้าซักแพรไว้คือเก่าจากนั้นก็มานอนพักจักชั่วโมงนึงตัดภาพมาที่ตอนแลงก็สิเหลือผักตั้งแต่เขากินหมูกระทะมื้อนั่นล่ะตั้งแต่เดอะแก๊งมากินน่ะมื้อนี้ฉันก็เลยสิเอามาเฮ็ดเป็นสุกี้จังซี่นะ
หลัง ก็พอดีไปตลาดไปได้เต้าหู้หมูมาก็สิมาต้มใส่กันค่ะมื้อนี้คุณพ่อก็ยังบ่ทันได้เลิกงานซ่อมเคียงทันได้แล้วฉันก็ต้องกินก่อนเพราะว่านางบอกว่าให้กินก่อนเลยแต่เดี๋ยวนางมาฮอดก็จั่งค่อยต้มให้นางกินใหม่จังซี่นะคุณแม่ต้องฟ้าวกินฟ้าวขึ้นลำ
เพราะว่า
<laughs>
นี่ล่ะมันก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละกิจวัตรประจำวันของฉันแต่ละมื้อมันก็สิวนลูปอยู่แบบนี้แหละหญิงการเลี้ยงลูกบ่แม่นอุปสรรคในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่างๆเด้มันอยู่ที่เฮาว่าสิแบ่งสรรปันส่วนแบ่งสรรเวลาจั่งใดแล้วก็มีคนเป็นห่วงพร้อมเด้คุณแม่อย่าย่างดูหลายมันสิวูบมันสิเป็นลมเอาจริงๆคุณแม่รู้จัก limit ของเจ้าของอยู่ค่ะคันบ่ไหวคุณแม่ก็สิบ่ฝืนแต่ว่าถ้าคุณแม่บ่ได้เฮ็ดเลยคุณแม่เป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดคักๆคุณแม่สัญญาว่าเฮ็ดอิหยังก็สิอยู่ในภายใต้ความพอดีนี่ล่ะแต่ว่าความพอดีของคุณแม่มันอาจสิลื่นบ้านลื่นเมืองกว่าหมู่ <laughs>